อ่ะ มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้นกล้วยต้นกล้วยครับเดี๋ยวผมถอดเกิบก่อนนะครับผมจะพาแจงแลนตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ผมจะพาแจงแลนตั้งแต่ตรงนี้จนไปถึงข้างบนเลยนะครับ ช้างน้อยหรือหมาน้อยนะครับผม <laughs> เนี่ยเอาโยนอะไรอีกนะ มา แจง วันนี้เราจะตัวสะอาดสะอาดไปนะครับผม มา ต้องมีเอฟเฟกต์ล่อด้วย ไปเร็ว มาครับผม เดี๋ยวต้องหันไปมองด้วย ทำหน้าทำหน้าทำหน้าทำตาก่อนนะครับ วันนี้เราจะตัวสวยๆไปกินหญ้านะ ไม่เหนื่อยแล้ว เด็กอ้วนวิ่งไม่ทันนะจ๊ะ วิ่งไม่ทันนะ เด็กอ้วนวิ่งไม่ทันนะครับ ว้าว เฮ้ย ซอยนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยเดี๋ยววิ่งต่ออีกนะครับผม พอดีว่าวันนี้ฟิตจัดนะครับวันนี้ มา ก็ตอนนี้เราวิ่งประมาณสัก15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม มา แจงไม่วิ่งแซงเลยวันนี้ ไปกินอะไรอิ่มมาเนาะครับ มาวิ่งวิ่งมา ออกกำลังกายยามเย็นครับผม ไป ไปเลี้ยวตรงไหนดี เอาวิ่งผ่านสวนหญ้ากันแล้วกัน แถวนี้มีหลุมไหม เหยียบอะไรเสียงแก๊กๆ เอาตรงนี้อีกไหม สวัสดียามเย็นทุกคนเลยนะครับผม มิลีมอง FC ไหนแนวเดี๋ยวดู <laughs> ไปพามากินหญ้าเลยไปกินหญ้าก่อนไป สวัสดีทุกคนนะครับผม แล้วพาจุ๊บแจงวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นนะครับ ปอดแข็งแรงแล้วนะครับผมวิ่งได้นานวิ่งได้ไกลขึ้นนะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้นกล้วยต้นกล้วย อุ้ยอุ้ย โอ้ย แจงบอกพ่อลุกเดี๋ยวนี้มาไปไว้ไปไว้จะไปทางไหนดีเนาะ เฮ้ยโอ้ย ยังไออยู่นะครับ เดี๋ยวต้องลากกลับแล้วนะครับผม แจงต้นทุเรียนมาทางนี้โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาต อุ้ยวิ่งเร็วจัง แจงวิ่งเร็วจังแจง นี่ที่เคยแวะนะครับต้องแวะ แจงไปเยอะ วันนี้ได้แฟนตัวยงยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม ขอบคุณดาว50 ดวงนะครับพี่โอ มา ไปพวกเรา <laughs> อย่างนี้ต้องมีตีเข่านะครับผม